เฮ้ยหนีก่อน
ฮะ อืม อืม
โอ้
ว่าไง
เออ หวัดดี
มานั่งคุยกันสักเดี๋ยวสิ
อืม
นั่งสิ
เออ
หลบหน้าข้าทำไม ข้าไม่กินเจ้าหรอกนะ
ก็รู้อืม อ่ะ
ข้าคุยกับเจ้าอยู่นะ ตอบมาตรงๆ
ข้า
พรุ่งนี้ เจ้าจะยังรักข้าไหม
ตอบไม่ถูกเลย ข้า
ฟังนะ
轻轻传来一首歌，那是你我早已熟悉的旋律。
อืม อืม ข้า
无说的爱情只能有一首主题歌，我知道我是
ร้องแต่เพลง
你的选择。
เจ้า
所有的故事只能有一个结果，我深深知道。
ร้องสิ
那绝对不是我。
โอ้โห ทุเรศเสียงตัวเองโอ้ โอ้ โอ้
ข้าร้องเพราะไหม
อืมโอ้โอ้โอ้ โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าหยุดร้องก็ได้ข้าหยุดแล้ว
โอ้ โอ้
เมื่อ 20 ปีก่อนเจ้าบอกจะแต่งกับข้า
อืดประอม
ข้ารอมา20 ปีเจ้าก็ไม่มา ที่เจ้าบอกจะมาไถ่ข้าพูดจริงเหรอ
ไม่หรอกนะเจ้าเองก็รู้เมื่อ20 ปีก่อนนะ ข้ายากจนมากเลย
ก็ใช่ตอนนั้นใช้เงินเยอะแต่ตอนนี้นิดเดียวก็พอนะข้าไม่ได้แพงขนาดนั้น
ตอนนี้เท่าไหร่
เห็นเป็นเจ้านะ50ตำลึง
30
45
45
27
27
22.5
21.5
15.8
86.5
ไม่เอาต่ำกว่า 5.63
อืม ตกลงดิว
ดอลลาร์สหรัฐนะ
ข้าคิดว่าเงินเยนญี่ปุ่นซะอีก
ไปตายที่ไหนก็ไป ปากหมาจริงๆ
พูดตรงไปหรือเปล่าเนี่ย